เข้าแถวตาม เข้าแถวตามระดับชั้นนะครับ เดี๋ยวอาจารย์แม่ช่วยจัดแถวนะครับ เริ่มเรียงตั้งแต่ป หนึ่ง ป สอง ป สาม ป สี่ นะครับ ครับวันนี้เราก็ได้รับเกียรติจากท่าน ผู้อำนวยการของเรานะครับ ท่านดรอภิวัฒน์แสงทุ้มนะครับ ท่านได้เกียรติมามอบรางวัลให้กับนักเรียนนะครับ ในวันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเป็นรายการแข่งขันเทควันโดอีสานแชมเปี้ยนลีกนะครับ ซึ่งเป็นรายการที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะครับ ซึ่งเราก็ได้รับรางวัลมาเยอะแยะมากมายนะครับ น้องนักบุญเมื่อวันศุกร์ที่แล้วไม่ได้มานะครับ วันนี้เคยเลยขอรับด้วย คนที่หนึ่งนะครับ เด็กหญิงนักบุญนะครับ ปั้นแหยมนะครับ ได้รับเหรียญ เหรียญเงินนะครับ รายการสปีดคิกนะครับ รุ่นอายุไม่เกิน สี่ ปีนะครับ ขอเสียงปรบมือให้น้องหน่อยลูก ครับ ครับ ลำดับที่สองนะครับ เด็กชายปิณพัฒน์อังคสกุลเกียรตินะครับ ได้รับ เหรียญรางวัลนะครับ เหรียญทองประเภทสปีดคิกนะครับ เดี่ยวและคู่นะครับ สองเหรียญทองนะครับ ครับ ลำดับที่สามเด็กชายอัศวินแท่งพันธ์นะครับ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศอันดับที่หนึ่งประเภทสปีดคิกครับ เหรียญด้วยลูก โชว์เหรียญด้วยครับ
เอาอยู่ตรงนี้ลูก